3 เดือน 3 ขอ 3 คำให้ดวงของคุณวันนี้มาทำนายดวงกันนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือว่าหมอจะหยิบทีละใบและถามคุณก่อนว่ารับไม่รับ ถ้าคุณรับอยู่ในใจนะ คุณก็รับคำทำนายนั้นไป ใบไหนที่คุณไม่รับนะคะ คุณก็ไม่ได้ไป แค่นั้นเองนะ สับไปเรื่อยๆนะ แล้วให้3คำแต่ละใบอ่ะมาดูกันเลยนะคะอ่ะ ใบแรก รับหรือไม่รับคะ1 2 3อ่ะสำหรับใครที่รับต้องบอกเลย โอ้โห ดูเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พร คุณไปขอพรที่ใดมานะ ต้องบอกเลยว่า สมปรารถนาเกินไหมเนี่ย สมดังหวังอย่างนี้ละกันเนอะ3คำสำหรับคนที่เลือกใบแรกนี้และรับคำทำนายต้องบอกเลย สมดังหวังสมดังหวังต่อมาค่ะ ใบที่2นะ ใบที่2รับหรือไม่รับคะรับหรือไม่รับนะ1 2 3ใบที่2ต้องบอกว่า สำเร็จจ้ะ3คำนี้นะสำเร็จจ้ะ ใครรับคำทำนายนี้รับไปเลยสำเร็จจ้ะนะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ ความสำเร็จอยู่ใกล้ มากๆเลยนะคะอ่ะใบที่3รับหรือไม่รับคะ1 2 3อ่ะใครรับรับไปเลย โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าการงานจะเข้าแบบรัวๆนะคะ มีงานดีๆเข้ามาให้ทำนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว3คำของใบนี้ต้องบอกเลยว่า งานเข้าดี อย่างนี้ละกัน งานเข้าดีนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ใบที่4รับหรือไม่รับคะ1 2 3ใครรับรับไปเลย ต้องบอกเลยว่า โอ้โห โชคดีมาก โชคดีมากคนที่เลือกใบนี้นะ รับคำทำนายใบนี้ต้องบอกว่า โชคดีมากมีโอกาสที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ได้มรดกนะ ได้โชคได้ลาภได้สิ่งนี้ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้เด้ออ่ะใบสุดท้ายนะ รับหรือไม่รับคะ ใครรับเอา1 2 3ใครรับรับไปเลย โอ้โห มีโอกาสนะที่จะได้เป็นคนใหญ่คนโต เพราะฉะนั้น3คำของใบนี้ต้องบอกเลยว่า ใหญ่โตแน่ใหญ่โตแน่นะ มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคน มีโอกาสได้บริหารจัดการ มีโอกาสที่จะมี ธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้น3คำนะ สมดังหวังสำเร็จแน่นะคะ งานเข้ามาก แล้วก็โชคดีมากแล้วก็